ดีพี่น้อง
สบายดีพ่อแม่ สบายดีเด้อ พี่น้อง
พอๆกับช่องเขยหล่าคือเก่าพี่น้อง
พบพ้อกันคือเก่าเนาะ การกิน
<laughs> การกินพี่น้อง สังเกตที่อันเฮาพากันกินนี่
มีแต่กระดูก
เบิ่งนะพี่น้อง พวกนี้กินซากทั้งนั้น
<laughs> เอากินของเน่าบ่ลุงเดี๋ยวนี้
บ่แล้ว
ว่ากินซาก
กินซากกระดูก
บ่เฮา
เล็มกิน
ผู้เนื้อโอ้ย
เนื้อสดๆยังว่าใส่
ว่าเป็นตาบ่อยากนี่พี่น้อง
บ่ได้พอปิ้งสุกๆอยู่เด้อ มื้อวานนี่
บ่เอาสุกได้อย่าไปเอาสำหลอกสำลาได้
ซอยวานนี่นะเนาะ
เออเอาสุกซอยไปชะมาแดงมาป่า
บ่ได้แดงแล้วดึงออกมาแต่ละโตนะป๊า
นี่พี่น้องอันนี้สิเป็นพาราเซตามอลเนาะ พารา
พอแล้วเนาะ
เอาพาราตัวนั้นมาย่างแล้ว
กินก่อนเลยกันอยู่
เออกันเออมากินมากินนำกันเลยพี่น้องเด้อ กินข้าวเช้านำกัน ข้าวสวยซะจนสวย
แกสิตีคัดแล้วก็ได้
ค่าเคียงเด้อพี่น้องเอ้ย
แม่น
เดี๋ยวมันก็เน่าแล้วเนาะ
แม่นลูก
พี่รถนี่นี่
มันยังบ่เน่า
นี่
โอ้ยแจ่วกับแจ่วบี
เอามาเนี่ยเอาตัวน่ะ
แจ่วบีเพียขมๆ
ก็บ่ขันนะ
เป็นหยัง
มัน
สบายดีพี่น้องมาเด้อพี่น้องมาเด้อ
ดังดังดัง
ยับบ่ให้ข่อยยับบ่
บ่ยับดอกลุงเอาลูก นั่นแหละ ขี้เขามันเสะ
ล้างมือก่อนเด้อ ลืมล้างมือ
คั่นมะกอกพี่น้อง บีเอาใส่สองบ่วง
มีปลอมบ่
ดีนะ เบิ่ง
มีปลอม
มามาคนเลยทำกินกันนะ อายด้วยก่อน มามานะเขา เอาเลยจับโทรศัพท์ไว้เด้อ โทรศัพท์มีโทรศัพท์เลยบ่อยากเข้า ตัวน้ำขี้มือย่อยลงไปเป็นแห้งแซ่
เบนมีไผว่าบ่แซ่บนะลุง ตำบักหุ่งกินบ่แบ่งว่าเขาหรอกกันเนี่ย แต่บ่อยาก นี่ชื่อพออยากกินตำบักหุ่งมันบ่แม่นแนว น้องหมอน
ตำบักหุ่งน่ะส้มเยอะ
บ่แล้วคือบ่เอา
คันส้มแล้วกิน
เอ้ยเจ้าเลยคนตอง สมยุสมยุครับบ่มาตอบเลยเนาะ เอาเลยกินอันนั้น
สดๆแล้ว
อันนี้บ่
มื้อแลงนี่ มื้อแลงนี่ต้มตามันเด้อเนาะ
กินเป็นบ่ลุง
โอ้ยผักว่าอ้าวอีก
ครับครับ กินเข้าไปแซงกูตรวจเลย
กินนำแล้วกันเนี่ยเขาสิบอกบ่ดี
เขาจะแบบเจ้าอะไรวะ
ผู้อยู่ใกล้กันนี่
มึง
หลังมาต้นยิงเหรอ
มันมีไฟอยู่ อ๋อ
นี่ลุงเราลุงหักก่อน
นี่นะนี่สิซอยกับบ่ซอย
ฮะกำลังอย่าง
เอาตัวนี้ออก ซอยแบบข้าวเคียงนี่จังแซ่บ ใช้อันซอยติงกับสตอนด้วยจ้ะ
บอกคุณ
แล้วนอน มาแม่
กินข้าวป้า จบแล้วไหม
ได้แล้วพี่น้อง
จบไหม
โอ้ยเสียวแน่
มันจะเป็นข้าว เอาก่อนเอามา
อย่าหลอนนะหลุดนะ
เอามาเห็นเอาของแข็ง มอดำไปใช่เนาะ
เออ นำอยู่พี่ยินเสียงก่อนพูด
คอยลืมไปแล้ว
ลืมไปแล้ว เนาะ
ว่าจะเปิด เขากำลังที่เก่ามองนะ
เขาเหลือเป็นไง
เก็บขยะกับไปกองไว้คุณเด้อ ข้าวจูดกระตามมานี่ นายย้อนกระเทย
อืม
เธอมาใช่ป่ะ
เอาเห็นว่า
กระไพ่คอยเอาแล้ว คอยเอาแล้ว กระไพ่ไทยคอยไปซองมือไว้คอยเก็บไว้แล้ว
กับไทย
กับไปไทย
ไฟดังไฟ
กับไปดังไพ่ไปเดียวนี่
บ่มีไผสิเห็นเนาะไผสิได้มา
เจ้ามีไว้ของเจ้ายืมหน่อยจ้ะให้สูบยา
คอยบ่ได้ถือมา
เอาพ่อจะไว้ให้เขาไป
เจ้ามาดังไฟเจ้า
เรื่องคำจ้าปะ
จังได๋นี่บ่แล้วปัญหาหากระไพ่มาดังนั้น หักหาไปรอ
โมแมนไปหายางมาดัง
เออ
ล้มแล้วได้ดังขึ้นเลยนี่
เฮานี่คือ
มันบ่บ่ติด
เอา ก็เอาใส่ได้มันลูกแล้วจนใหม่ให้บอก
ไปแม่ไปแม่
ไม่ต้องบัวนะวะ
ใส่ลายนะสัญญาณ
โอ้ยมันก็ขึ้นอยู่ได้พูนนะ
มันเด้อสติง
ไปถ่านเต็มอยู่ดิ ตัว เวลาตัวแหละ
ที่มากับพวกคนได้ถ่ายคลิปก็ผลิตโทรศัพท์คือกัน
เจ้าบ่กินนี่ทอน แต่เก้าคืออยากกินน้ำข่อยว่ะ มาเลยแม่กันอยากว่ะ
มีการชับแจ๊บนะลุง
เบิ่งแน่เคยลาว่ากินยังลุงซาก กินซากบ่ว่าซั่นโอ้เดี๋ยวจะกล้าว่า ก็ได้จึงให้อันลุงกินเองนั่นนะ หยำจนบ่แลก
บ่ พี่น้ากินจีน
ซอยมือให้บัก ประจันสาย
ตะวันชายเอาข้าพ่อตะวันชาย
แม่นตะวันซ้ายบ่ตัว
มาย้ำพี่มาขับไป
เห็นบ่แม่นตะวันซ้ายบ่ตัวถูกดินน่ะ
เอาทั้งหน้าเขานี่
แม่นบ่ตัวน่ะ
ไปมา
สบายดีปะลุง
นั่งเลย
เอาไปโรงเรียน
ซิมหัวหูก่อน
เอาละ
ฮักเด้อแถวฮักเด้อ
เอาละ
มาเอาน้ำก็เอามาน้ำมาตุกเดียวได้มันหนองดำนี่
นี่อยู่ในตู้
เบิ่งสิไปเอา
มันมีน้ำแข็ง
บอล
ตู้เย็นนะนี่กระติก กันตู้แช่กันนี่เนี่ยไปซื้อเขาได้เขาก็ซื้อแล้ว
อยู่หยังอยู่
ยำหยำ
จุกมาจุกมาตี
ไม่รู้พันหาพันสี่
5,000ก็ชื่อ5,000เนาะ
ให้เขาไปซื้อ
นี่นะ
เอาเป็นโลนะน้ำแข็งนะ
นี่ทาง
หาโล
เอาโล
โอ้ยให้จำเงินแต่เขาก็
นี่นะบอกควัน
เอาความเพิ่งโลกเคยของเพิ่งคือเขา
เจ้าก็ถือไว้ให้โทรศัพท์นั่นเจ้าก็โหลดเป็นอยู่
กินข้าวนี่ที่สุด
เอาโหลดน้ำกินน้ำฉันนี่ว่าทำงาน ไปว่าสิใช่
มีลงมาแค่แต่กินข้าว
นี่นี่ทอน ไปซื้อน้ำแข็งให้นายนะเว้ย
อ้าว
อ้าว อ้ายใช่นะ
ซื้อแข็งง่ายในร้อย
อ้ายใช่ปัจจุบัน
น้อง ลุงกับป้าแล้วกำลังจีบกันอยู่เลย
เอาไปโหลดตักลง
ป้ากินข้าวป้า
มาพี่ไปซื้อเห็นไหม
โอ้ยขอบใจหลายคนเลย ให้เจ้าได้พันสิบหมื่นสิบเด้อ เออพันไร่
คนเบิ่งน้ำแข็งหาโลเลย
น้ำยังกับซื้อมาให้น้องให้หนุ่มน้ำพี่
น้ำในกระติกหน้าบ้านมันอึดไปเอา
น้ำแข็งบ่
เออ
มีบ่
บ่มีนะไปเบิ่ง
บ่เขาว่าสิซื้อน้ำหยัง
แข็งเบิดเลย
ไปชื่อโลดมันบ่มีนะ ก็ชุกเหมือนพลานี่เอาลูก บ่ชุกจังไดนี่จนลำเปื้อมาสิหั่น บ่ไงดำหั่นด้วยน้ำเจ้าผู้อยู่ใน มาแม่สบายดีบ่ลุง
ใส่หอดลุงหั่น
พลา
ใช่หมอดำบ่ได้ใส่ลุง
นี่ได้
บอกหมอดำหมอดำไปใส่ลุง
ห้ามบ่ได้แล้วจับปากอยู่
ถุงยางมันก็ไว้จะดีด้วยเรียกใส่ของ
เก็บไว้เก็บไว้
โอ้ก็ถือไปแล้วเนี่ยถืออยู่ยังสิให้ไปไว้
เก็บไว้โลดเจ้านะ
ไม่ได้คอยมาถามข่อย
เออเก็บไว้ บ่ค่อยถามให้มันเห็น
เข้ามาแล้วแม่
เรียกคอยมาถามนั่นน่ะเนาะ
เอาไว้
มันอยากว่ามันคน
อ๋อ ว่าน้องคนมาเกิดมาเป็นคน
บ่ได้ว่าคน
ก็เงินไปแล้วพอเกิดมาเป็นนก
โอ้ยมันบ่สุก
แต่ว่าน้องข่อย
แต่ทุกข์ทำนั้นแล้วจะเอาทำได้บ่
โอ้ยเป็นไงน้ำตาเหยาะแห้งๆ
มึงก่อน ไม่เฒ่าแล้วให้เผาไว้
เอาอะไร
คันนั้นนะมีแต่ต้มได้เฮ้ยเอ้ยมันจะ
โอ้ยถ้าไม่เฒ่าถ้าอยู่แล้วก็ให้เผาแต่เก่านะ
เอาไว้ให้ยัง
ไปอ้อมขี้หลอกขี้เล็กทันที
ออมรถ
มันความรุ่งหมดแล้ว
อือ
เดี๋ยวมันแช่ บ่ได้แต่ว่าอ้อมเลยกัน มีบ่เฮ้ย
มาหยัง
น้ำแข็ง
จับแต่เงิน
ใส่เนาะ
มื้อแลงต้มข้าวเปียกเด้อบ่เฮ็ด
เด้อเด้อ
อืม
ป้ากลัวมันแน่เตียงน้ำเตียงตัวนี้เขานี่
มาเก็บขยะก่อน
ผู้ละถ้วยละถ้วยมื้อแลง
เป็นยังลุง
ต้มข้าวเปียก
ได้ผงวะ
โอ้ยเว้าเรื่องข้าวเปียก บ่ต้องว่าได้ยินดอกข่อยบ่อยากข่อย
ก็ยากอยากเลย
บ่มัก
แนวมากอ้าว
แนวบ่เสะ แนวบ่เสะ
ไป พอแล่นก็แล่นนะ
หมดไปแล้วเนาะ
ไปแล้ว
กินอยู่ กินอยู่เนาะ
ตั้งงูอยากหัก
อะไรนี่ จนหนูอยากหัก
สมมา
แต้มทีมงานครับนะ
มาลุง
มาเด้อมาเด้อ
ใช้หนักใช้ดังนะ
นี่ละ นี่อันนี้ลีดมันเด้อพี่น้องเด้อ
โอเค
ใช่นี่ลีดมันนี่
อันนี้สร้างไง
ช่วยดำ
มามา
มาหมอ
นั่งนี่มันฮ้อนแล้วอันนี้ ยกไว้นี่เอาใส่ทานนี่
น้ำมันต้น
ไร
นั่นหยำได้ยังไงวะ
เผาหรือเปล่าตัวนั้นน่ะ
เอาอย่างนี้จะว่า เฮ็ดไปที่ละชิ้น
เอาจริงเนาะ
ก็ที่ ผักนี่เจ้าเฮ็ดตัวนี้
ลวกก่อนแต่ว่าลวกแล้วเอามาขูด
เออ
เออ
ลวกลวกบ่แม่นสิลวกทีเดียว เพราะอยากขูดตัวได้ลวก
ก็แม่นแหละ ลวกมาแล้วจะขูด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 หนังมัน
โอเค
คือเฮาเฮ็ดช่วงนั้นแต่ว่า
เออ
อันนี้อีสร้างนี่
พอซักแล้ว
คือเก่า
ดังอยู่นี่
อืม
มาเลย
บ่คือปานใดแล้วอันอยู่
เอาไป
เก่า
คือเก่า อ้ายยังน้องคือเก่า
ต่างคนต่างเมา คือเก่าคือเก่าคือเก่า
ต่อเลยไปอีกนะ
เอาน้ำมาดู น้ำมาดู
เขาให้ต่อได้นะเขาลิ้นโยน
คือเก่า ต่างคนต่างเมาบ่
ไอ้ตัวนั้นก็ ตัวนั้นลีนมันน่ะ
ตาพันจิตใจ
ก็ใกล้ยาวเหมือนกันของเขาถึงอัดเป็น
หืม
เป็นแฟนบ่
น้องดำ น้องดำแนมน้องดำ เธอมีเขา
แซ่บอีหลีพี่น้องเอ้ย
หัวใจยังอยู่ข้างซ้าย
ว่าเทิร์กบ่เคยหล่ะนี่ว่าเทิร์กบ่นี่
ไว้
เส้นมอง
ว่าเทิร์กบ่
ก็แม่
เออ
กล้วยมันมี
อันนั้น
อันนี้ที่เป็นส่วนหูดังพี่น้อง
เงือกลงเงี้ยเหรอ
แม่หูดัง
เก็บ
โอ้
ขวด
กินเลยกินเลย
น้องดำ เขาเก็บขวดปะครับปะ
ตั้งเยอะเลยดัง
มีดก็จงบ่จะขับ หยาบ
อะไรนะ
น้องมันเลย
แนวผักเนาะเอ้ยแนวแซ่บดังงัว ลุงครับ
เอาอันนี้ยังชาอันนี้นะลุง
ยังไง
ด้วยแหละเขากินมาก
โอ้ยกินเงินตัว
บ่แม่นแล้ว
ยันว่า
อันก็ย่างออกมานี่แต่ก็ซอยมัน
ตัวกินเรือบ่
ยันว่าตัวกินเรือแล้วมาให้น้องเคย
เอานี่
เอาให้ลุง
ลุงบ่
เอานี่คนละตอนเอาแล้วเดี๋ยวมาอีก
มาอีกบ่เอา
เอาของเสพมาผัดค่ะ
เราซื้อแนว
น้องดำตาเพิ่นบ่ดีหรอกคือ
ไปลง
ของแซ่บ
เอายังมาเลย
เบื่อ
พวกนี้คนสิเมื่อย่าง
ยังบ่
คนสิเมื่อตายอยู่เพียงก่อน
จริงหรือบ่
ฮะบ่ตีนเขานี่พวกเน่า
อืม
ย่าง
ย่างตะวันซ้ายบ่
บัก
พาลูกบ่
สีมาเผ็ด
เสือเพชรตะวันซ้าย
เจคุมหูทำไมเจมาเป็น
กำลังมันขึ้นมา
อยากเจอกับบักคอนซักเขาเด้เนาะ
แค่หงานี่
เดี๋ยวจะเจอมด เดี๋ยวจะเจอเจ้าตู้เย็นเฮา
ขาวนะลงมาอีกอ่ะ ว่าให้อันพอน้องอ้าย
บ่ต้องอ่ะอะไรบ้าง
ก็ลืม
ก็คือบ่เอาเมื่อ
เอาอย่าไล่มาทางนี้ดิแมงวันนะ
มามีดมา
ท่านแม่น
เอาไปตากแดดไว้คุณนะ
นี่บ่ท่านแม่นว่าบ่อยากเผาเลยสุเจ้าเก็บให้ผู้นั้นผู้นี้แล้วก็แล้วตอนนั้น
เอาบ้านในครัว
ขึ้นมา
อันนี้นี่พวก
ดินนะ
เว้ย
คือบักลูกหก
เอาไปตากแดดไว้นะ
บัก ลูกหกเมื่อใส่รถไถถิ่มในรถไถมันน่ะ เมื่อครัวให้ลูกมันกิน แต่ตอนนั้นน่ะ เออ
คืนมาบัดยังบ่เห็นไผซะ
ผัดบ่ได้คิดซะ
ปิดนะเราฟัง
ตาตามันน่ะไว้ต้มมื้อแลงจะงอกแสง
พี่น้อง ตามบอกกันที่มาแซ่บดีพี่น้องเสือฮ้องให้สบายดี
ฝากกดติดตามช่องบ่าวควันเด้อปลาลุงเด้อสบายดีบ่าวควันมันหน้าปลาลุงเอ้ย
เดี๋ยวปิดคลิปปิดหยังแล้วพากันเว้าที่แดด
ปิดตัวไหน
ตัวลุม
นี่
บ่ตัวนั้นเออ